สวัสดีครับ NR Auto Fiber สวัสดีครับ วันนี้ผม จะมารีวิว หลังคา 840 มือ 2 นะฮะ ผมจะมา resize หรือว่าปรับขนาดเข้ากับ NP300 นะครับ ซึ่งรถรุ่นนี้ถือว่าเป็นรถที่ ไม่เหมือนชาวบ้านเขา ก็คือกระบะสั้นแล้วก็แคบ แล้วก็ มีสปอยเลอร์ด้านหลังอะครับ ถือว่าเป็นอุปสรรคในการ ทำหลังคามือสอง เพราะว่าฝาท้ายมัน มีสปอยเลอร์นะครับ เป็นอุปสรรค แล้วก็ หัวของรถก็จะ ต่ำ นี่ครับเป็นปัญหาสปอยเลอร์ ที่มือสองทำยาก ถือว่ายากกว่าทุกรุ่นนะฮะ เราหลังคารุ่นที่ใกล้เคียงมาปรับขนาด แล้วก็ ยกท้ายให้มันสูงเพื่อให้ฝาท้ายมันปิดได้ คือรุ่นนี้ ถ้า ส่วนใหญ่ฝาท้ายมันจะมีกุญแจ บางตัวมันก็ไม่มี อันนี้พอดีกำลังเช็ครั่วอยู่ครับก่อนส่งมอบงาน อันนี้เสร็จติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ หลังคาแครีบอยรุ่น City Boy 840 นะฮะ ทรงสูง ปรับขนาดให้เข้ากับ NP300 เป็นไง เดินหน้าไปอีกนิดนึง
เดินหน้า เดินหน้า
เดินหน้าพ่อใหญ่
เปียกแล้ว
พอดีถ่ายวิดีโออยู่ แป๊บนึง รวบวะ
ครับเปียก
ฮะ ก็ถ่ายวิดีโอไว้ก่อนส่งมอบงานนะครับ อันนี้คือ โอเค ผู้ใหญ่เขาเรียกคาร์ดออกตัว ก็เช็คอุปกรณ์ฟืนไฟเบรกอะไรติดหมด ก็เช็คแล้วไม่รั่วไม่ซึมก็ ถือว่างานพร้อมที่จะส่งมอบนะครับ นี้ขอเปิดดูก่อนนะครับแป๊บนึง ในการเปิดฝาท้ายของรุ่นนี้ต้องกดเข้าไป อันนี้ล็อกอยู่ครับ แล้วก็เปิด นี่ครับ อันนี้คือหลังจากเช็ครั่วก่อนส่งมอบงานนะครับ ของหลังคา City Boy 840นี่ครับ ก็ ภายในผมจะบุพรมใหม่นะครับ เป็นสีเทาแล้วก็ไฟนีออน เพิ่มแสงสว่างแล้วก็ไฟเบรกหลังนะครับ ก็ตัวนี้ถือว่าทำยากกว่ารถทุกรุ่นนะครับ อันนี้คือเสร็จสิ้นส่งมอบงานได้ ภายในเช็ครั่วเรียบร้อย ผมจะเอา ปิดไฟนีออนด้วยมือ ไฟของแคลิบอยมาจะไม่ค่อยดี เดี๋ยวนะครับเช็คไฟ ครับก็เช็คภายในอะไรเรียบร้อยก็ก่อนส่งมอบงานนะฮะผมพามาดูรอบๆอันนี้คือก่อนส่งมอบงานนะครับ หลังคา City Boy 840 นะครับก็คือ N ก็คือปรับขนาดแล้วว่าทำสีอะไรให้เข้ากับ NP 300นะครับเราเรียก NP 300นะครับบางคนเรียก Navara ซึ่ง Navara มันจะไปชื่อเกี่ยวเนื่องกับตัวเดิมนะฮะ เพราะว่าตัวเดิมมันก็เป็น Navara อยู่แต่ว่าอยากให้เรียกตัวนี้ว่า NP 300นะครับ มันจะได้เข้าใจตรงกันตรงแรกให้เรียก Navara แต่ตัวนี้มันก็ยังใช้ Navara NP 300ถ้าเรียก NP 300ดีกว่าครับมันจะได้ ไม่งงนะครับ ที่ร้านเอกลักษณ์คือจะติดสติกเกอร์นะฮะกันสีแล้วก็เอาไฟออกนะครับเอาไฟออก เพราะว่าถ้าไม่เอาไฟออกมันจะเป็นแอ่งตรงนั้นนะครับแล้วติดสติกเกอร์กันสีครับแล้วก็ซีลได้เต็มที่นะครับ อันนี้คือเสร็จงานแล้วครับพร้อมส่งงาน ล็อกสองชั้นก็ค่อยๆกด
ไม่รีบเปิดป่ะ ฮะ
พาน้ำมันเปิดพ่อใหญ่มันเปิดว่า เดี๋ยวพาดูรอบๆนะครับ หลังคามือสองนะครับทำสีใหม่ ปรับบิ้ว ให้เข้ากับรถก็เป็นช่องทางเลือกของคนที่ซื้อหลังคานะครับ ซื้อหลังคาเนี่ยให้เน้นว่า ทำสีให้ใหม่แล้วก็ น้ำไม่รั่วไม่ซึมกุญแจล็อกได้มีฟืนมีไฟผมถือว่ามันก็คุ้มแล้วครับสำหรับคำว่าหลังคามือสอง ก็คือที่นี่เน้นการทำใหม่ครับไม่ได้ขายตามสภาพนะครับ ผมคงต้องจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมสวัสดีครับสวัสดีครับ